ปทุมธานีนะคะ วันนี้ดูข้างบนมั่งนะคะ ดูแต่ข้างล่าง ดูแต่ข้างล่างเยอะเกินไปเนาะ วันนี้ก็ดูข้างบนมั่งเนาะ นี่บุหงาสาลี่ก็บุหงาสาลี่ ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ใครปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็จะมีแต่ความสุข ความสุขที่เห็นชัดๆก็คือความหอมค่ะ ความหอมและความสวยของเขาเนาะ วันนี้จะดูข้างบนมั่งนะคะ อ่า ขนุนพี่ตู่เกิดขึ้นแล้วสามหน่วย สามหน่วยนี่ค่ะ สามหน่วยค่ะ นี่ค่ะ เกิดแล้วสามหน่วยนะคะ มะม่วงก็ยัง ยัง ยังไม่แก่จัดก็มีนะคะ ทยอยกันแก่ ส่วนข้างโน้น ข้างบ้านนะคะ โน่น ข้างบ้านมะขามเห็นไหมคะ ไม่อยู่ค่ะ เจ้าของบ้านไปต่างประเทศนะคะ เห็นเขาบอกว่าไปต่างประเทศ มาดามตู่ก็จะจ้องไปเอามะขามเปียกอยู่เหมือนกัน แต่มันสูงมันขึ้นไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรอให้เขายื่นมาทางเราเยอะๆ ยื่น ยื่น ยื่นมาเยอะๆนะคะ นู่นเขาก็ปลูกบุหงาสาลี่เหมือนกันนะ เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ดูไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะส่องข้างบนให้ดูนะคะ เพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลิน เสียงนก เสียงไม้ นี่ของข้างบ้านนะคะ ไม่ใช่ของนี่เห็นไหมคะมะขามเปียกซ้ายมือสวยงามเลยนะคะ พี่ตู่ก็เพลินวันเสาร์อาทิตย์พี่ตู่ก็จะทำคลิปนะคะ ถ้าใครติดตามก็เสาร์อาทิตย์พี่ตู่จะทำคลิปเยอะ เพราะเป็นวันหยุดอ่าอ่าโอ้อุ๊เห็นไหมคะ รังนก นู่น รังนกเขียวอือเลย นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นไหมคะ สงสัยสร้างใหม่ กำลังเขียวเลยค่ะ ไม่ ยังไม่แก่ เขาเอาโยงยอดมะขามมานะคะ โยงยอดมะขามมา แล้วก็เขาก็มาสร้างรัง เขียวอือเลย ทำยังไหว่าจะได้ดูใกล้ๆเนาะ เห็นไหมคะรังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามานะ เดี๋ยวรอให้นกเข้ามา ใกล้ๆนะคะ มาแล้ว เขากำลังสร้างรังนกเนาะค่ะ เห็นไหมคะ เขาเขากำลังซ่อมแซมสร้าง สร้างรังใหม่ค่ะ พี่ตู่ถือกล้องไว้เป็น ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ดูสิ่งธรรมชาติค่ะ ชีวิตหนึ่งเนาะ ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะ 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 เขาซ่อมรังเห็นไหมคะ เจ้านกน้อยเอ๋ยน่ารักมากเลย พี่ตู่เพิ่งเห็นรังเขาเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ อ่าไปละ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็มาใหม่ค่ะ พี่ตู่ก็จะถืออย่างนี้นะคะ เพราะนานๆก็จะเห็นทีเหมือนกันเนาะค่ะ กล้องนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งนกพิราบ นกเขา นกเอี้ยงนะคะ แต่นกอันนี้นกหัวเหลืองเหลือง นกอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่ตู่ต้องไปเปิด Google ดู เดี๋ยวรอให้เขามาอีกทีนึงนะ เขาจะมาอีกหรือเปล่า พี่ตู่เริ่มปวดแขนแล้ว นี่มือ นี่มือไม้ถือกล้องนะคะ มือถือค่ะ เดี๋ยวหุงข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปทำลาบหมูนะคะ วันนี้ เช้านี้ที่ปทุมธานี ก็ให้ดูบริเวณข้างบนเนาะ บน บนฟ้า มาอีกหรือเปล่า เขาเรียกว่านกน้อยสร้างรังแต่พอตัวเนาะ ไปดูใกล้ๆว่าโอ้ย เดี๋ยวจะพลาดโอกาส ถ้าพี่ตู่ขยับ เคยเห็นนะลมพัดแรงๆรังร่วงลงเลย ขยับนิดนึงพี่ตู่อยากดูว่า ทำเสร็จหรือยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นไหมคะ สุดยอดเลย อืมเขาไปเอาหญ้าเอาอะไรมาซ่อมเนาะ ดูดิ น่าจะซ่อมรังเนาะดูเออ ยังไม่ปิด ข้างล่างยังไม่ปิดเนาะยังยังไม่รังยังไม่ปิด เขาหนีคน เห็นไหมคะรังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอให้นกเข้ามา ใกล้ๆนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขากำลังสร้างรังนกเนาะค่ะเห็นไหมคะ เขาเขากำลังซ่อมแซมสร้าง สร้างรังใหม่ค่ะ พี่ตู่ถือกล้องไว้เป็น ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ดูสิ่งธรรมชาติค่ะ ชีวิตหนึ่งเนาะ ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาซ่อมรังเห็นไหมคะ เจ้านกน้อยเอ๋ยน่ารักมากเลย พี่ตู่เพิ่งเห็นรังเขาเมื่อเช้านี้นะคะ อ่าไปละเดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็มาใหม่ค่ะ พี่ตู่ก็จะถืออย่างนี้นะคะ เพราะนานๆก็จะเห็นทีเหมือนกันเนาะค่ะ กล้องนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งนกพิราบ นกเขา นกเอี้ยงนะคะ แต่นกอันนี้นกหัวเหลืองเหลือง นกอะไรเนาะเดี๋ยวพี่ตู่ต้องไปเปิด Google ดู เดี๋ยวรอให้เข้ามาอีกทีนึงนะ เขาจะมาอีกหรือเปล่าพี่ตู่เริ่มปวดแขนแล้ว ไม่มือไม่มือไม้ถือกล้องนะคะ มือถือค่ะ เดี๋ยวหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปทำลาบหมูนะคะวันนี้ เช้านี้ที่ปทุมธานีก็ให้ดูบริเวณข้างบนเนาะ บน บนฟ้า มาอีกหรือเปล่า เขาเรียกว่านกน้อยสร้างรังแต่พอตัวเนาะ ไปดูใกล้ๆว่าโอ้ย เดี๋ยวจะพลาดโอกาส ถ้าพี่ตู่ขยับ เคยเห็นนะลมพัดแรงๆรังร่วงลงเลย ขยับนิดนึงพี่ตู่อยากดูว่า ทำเสร็จหรือยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นไหมคะ สุดยอดเลย อืมเขาไปเอาหญ้าเอาอะไรมาซ่อมเนาะ โอ้ ดูดิ น่าจะซ่อมรังเนาะดูเออ ยังไม่ปิด ข้างล่างยังไม่ปิดเนาะยังยังไม่รังยังไม่ปิด เขาหนีคน